จำกัด ห้าร้อย เซตสุดท้ายเท่านั้น ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาเป็น ยี่สิบเก้า สายภายในรายการ รับเพิ่มไปเลย โซล่าไลท์ หนึ่งร้อย แอล อี ดี ไปเลยอีก สอง ตัวแบบฟรีๆ ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สี่ สั่งซื้อวันนี้ใช้ไฟฟ้าฟรีตลอดชีพ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรก่อนประหยัดก่อน ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด โทรก่อนปลอดภัยกว่า ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด พี พี Shopping ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย ตะลึงทั่วประเทศ ไฟสว่างรอบบ้าน แต่ไม่ต้องจ่ายค่าไฟแม้แต่บาทเดียว สุดยอดแห่งความประหยัด ลดอุบัติเหตุการเกิดไฟไหม้ นวัตกรรมแห่งอนาคตที่คนไทยทั่วประเทศต่างยอมรับและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีจริง ค่าไฟที่แสนแพง อันตรายจากเงามืด อุบัติเหตุยามค่ำคืน อุปสรรคในการมองเห็น ปัญหาไฟฟ้าลัดวงจร ต้นเหตุการเกิดไฟไหม้ ทุกปัญหานำมาซึ่งการสูญเสียแก่คุณ และคนในครอบครัวใช่หรือไม่ บอกลาปัญหาเหล่านี้ไปได้เลย พี พี Shopping ขอเสนอ Solar Light หนึ่งร้อย แอล อี ดี ดวงไฟพลังแสงอาทิตย์ ให้ความสว่างเทียบเท่าหลอดไฟบ้านทั่วไป ติดตั้งง่าย แค่ลอกและติดตั้ง กันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำให้เกิดไฟรั่ว หรือไฟฟ้าลัดวงจร สาเหตุหลักในการเกิดไฟไหม้ สว่างกว่าด้วยหลอด แอล อี ดี ถึง หนึ่งร้อย ดวง สี่ทิศทาง มีระบบเปิดปิดเองโดยอัตโนมัติเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ติดตั้งหนึ่งตัวประหยัดค่าไฟได้ สองถึงสามร้อย บาท
ปกติค่าไฟที่บ้านแพงมากเลยค่ะ เพราะต้องเปิดไฟไว้ทั้งคืน พอได้มาเจอไฟ solar light ตัวนี้นะคะ คือการติดตั้งก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก ไฟก็สว่างเหมือนไฟบ้านทั่วไปเลยค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
ดีจริงค่ะ ดีจริงค่ะ เยี่ยม
จำกัด ห้าร้อย เซตสุดท้ายเท่านั้น ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาเป็น ยี่สิบเก้า สายภายในรายการ รับเพิ่มไปเลย โซล่าไลท์ หนึ่งร้อย แอล อี ดี ไปเลยอีก สอง ตัวแบบฟรีๆ ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สี่ สั่งซื้อวันนี้ใช้ไฟฟ้าฟรีตลอดชีพ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรก่อนประหยัดก่อน ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด โทรก่อนปลอดภัยกว่า ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด พี พี Shopping ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมคนเดิมเช่นเดิมครับ โชว์โฮสโดโดครับ คุณผู้ชมครับ หากเราพูดคุยกันถึงเรื่องค่าใช้จ่ายรายเดือน บอกได้เลยครับ ได้ยินคำนี้ทีไรครับ ผมเองก็รู้สึกปวดหัวจี๊ดๆขึ้นมาทันทีเลยครับ ไหนจะเป็นค่ารถ ค่าบ้าน ค่าบัตรเครดิตครับ และที่สำคัญครับในยุคนี้ครับ อาจจะมีค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์เพิ่มขึ้นมาก็ได้ฮะ แต่ว่ามีอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งครับเป็นค่าใช้จ่ายที่บอกได้เลยว่าทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้ครับ นั่นคืออะไรรู้ไหมครับ ค่าไฟครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองคิดภาพตามผมดูนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างสั้นๆครับ หากวันนี้คุณผู้ชมไม่มีรถนะครับ วันนี้เราอาจจะเรียกใช้บริการแท็กซี่ก็ได้ รถเมล์ก็ได้ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ยังได้ครับ แต่ลองกลับกันครับ ลองคิดภาพตามผมดูนะครับ หากวันนี้เราไม่มีไฟใช้ในตอนค่ำคืนครับ ลองคิดสิครับว่าการใช้ชีวิตของทุกๆคนนั้นจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก สักเพียงใดครับ อันตรายจากสัตว์มีพิษมากมายครับ ที่ออกหากินในยามค่ำคืนครับ ไม่ว่าจะเป็นแมงป่องเอ่ยตะขาบเอ่ยหรืองูเงี้ยวเขี้ยวของต่างครับ ที่คอยจะทำร้ายคุณและคนที่คุณรักครับ อุบัติเหตุจากความมืดครับ ที่คุณไม่สามารถล่วงรู้ล่วงหน้าได้เลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณตอนไหนครับ บางทีเราเดินไปเข้าห้องน้ำครับ หกล้ม หกท่าครับ ปัญหาเหล่านี้ครับสำหรับพวกเราครับอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวครับ แต่สำหรับผู้สูงวัยครับ ปัญหาเหล่านี้ครับส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงสำหรับพวกเขาเลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองและคนในครอบครัวครับ เป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงสุดๆครับ นั่นคือปัญหาการเกิดไฟไหม้ครับคุณผู้ชมครับ ปัญหาเหล่านี้ครับสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้แก่ผู้ประสบเหตุอย่างมากมายครับ เขาบอกว่าน้ำท่วมยังเหลือบ้านครับ แต่ไฟไหม้ไม่เหลืออะไรเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเล็กๆเท่านั้นครับ เห็นไหมครับว่าความสำคัญของแสงไฟในยามค่ำคืนนั้นมีมากมายเพียงใดครับ วันนี้ครับเรามีอยู่สองทางเลือกครับ คือหนึ่งครับ ปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้ ไว้เหมือนเดิมครับ แล้วรอให้มันเกิดขึ้นกับตัวของเราและคนที่คุณรักครับสองครับ เราจะหาวิธีการป้องกันและแก้ไขครับ เพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวของคุณและคนที่คุณรักครับ จะดีกว่าไหมครับ ที่คุณไม่ต้องจ่ายค่าไฟอีกต่อไปครับ แต่รอบบ้านของคุณนั้นจะเต็มไปด้วยแสงสว่างอันเจิดจ้า และที่สำคัญที่สุดครับ ตัวของคุณเองและคนที่คุณรักครับ ไม่จำเป็น และไม่ต้องเสี่ยงกับอุบัติเหตุที่เราได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับ วันนี้ครับ พี พี Shopping ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดค่าใช้จ่าย และลดอุบัติเหตุให้กับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศครับ ทุกปัญหาที่เรากล่าวมาทั้งหมดนี้ครับ ทุกอย่างจะหมดไปครับ เพียงแค่คุณติดตั้งเจ้าสิ่งนี้ครับ Solar Light หนึ่งร้อย แอล อี ดี ดวงไฟอัจฉริยะพลังงานแสงอาทิตย์
ปกติค่าไฟที่บ้านแพงมากเลยค่ะ เพราะต้องเปิดไฟไว้ทั้งคืน พอได้มาเจอไฟ Solar Light ตัวนี้นะคะ คือ การติดตั้งก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก ไฟก็สว่างเหมือนไฟบ้านทั่วไปเลยค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
ดีจริงค่ะ ดีจริงค่ะ เยี่ยม
จำกัด ห้าร้อย เซตสุดท้ายเท่านั้น ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาเป็น ยี่สิบเก้า สายภายในรายการ รับเพิ่มไปเลย โซล่าไลท์ หนึ่งร้อย แอล อี ดี ไปเลยอีก สอง ตัวแบบฟรีๆ ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สี่ สั่งซื้อวันนี้ใช้ไฟฟ้าฟรีตลอดชีพ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรก่อนประหยัดก่อน ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด โทรก่อนปลอดภัยกว่า ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด พี พี Shopping ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย
โซล่าไลท์ครับออกแบบมาเพื่อใช้งานในยามค่ำคืนอย่างแท้จริงครับคุณผู้ชม เพียงพระอาทิตย์ตกดินครับไฟก็ติดเองอัตโนมัติครับไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากแล้วก็ลำบากครับไม่ต้องเสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียวอีกด้วยซ้ำครับ และที่สำคัญครับให้ความสว่างไสวได้ปกติเหมือนไฟบ้านทั่วไปเลยนะครับคุณผู้ชม โซล่าไลท์ แอล อี ดี ครับให้ความสว่างได้มากกว่าครับกับดวงไฟ แอล อี ดี ถึง หนึ่งร้อย ดวงครับพร้อมรัศมีทั้งหมด สี่ ทิศทางครับสว่างยาวนาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงครับและที่สำคัญครับมีระบบในการทำงานให้เลือกถึง สาม โหมดด้วยกันครับโหมดที่หนึ่งครับเป็นโหมดสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโหมดต่อมาครับโหมดที่สองครับเป็นโหมดสว่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่ได้ใช้งานครับและจะสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อระบบเซ็นเซอร์ motion ครับตรวจจับพบวัตถุที่เคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ในระยะ สิบแปด ฟุตครับคุณผู้ชมและโหมดสุดท้ายครับโหมดที่สามครับเป็นโหมดสว่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับติดตั้งโซล่าไลท์หนึ่งตัวครับคุณผู้ชมสามารถประหยัดค่าไฟไปได้ สามร้อย บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ
ปกติค่าไฟที่บ้านแพงมากเลยค่ะ เพราะต้องเปิดไฟไว้ทั้งคืน พอได้มาเจอไฟโซล่าไลท์ตัวนี้นะคะ คือ การติดตั้งก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก ไฟก็สว่างเหมือนไฟบ้านทั่วไปเลยค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
ดีจริงค่ะ ดีจริงค่ะ เยี่ยม
จำกัด ห้าร้อย เซตสุดท้ายเท่านั้น ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง จากปกติ หนึ่ พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาเป็น ยี่สิบเก้า สายภายในรายการ รับเพิ่มไปเลย โซล่าไลท์ หนึ่งร้อย แอล อี ดี ไปเลยอีก สอง ตัวแบบฟรีๆ ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สี่ สั่งซื้อวันนี้ใช้ไฟฟ้าฟรีตลอดชีพ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรก่อนประหยัดก่อน ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด โทรก่อนปลอดภัยกว่า ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด พี พี Shopping ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับเห็นตัวเล็กแค่นี้ครับแต่คุณภาพเกินราคาจริงๆครับและที่สำคัญครับความสามารถของ Solar Light แอล อี ดี ดวงนี้ครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่า Solar Light หนึ่งร้อย แอล อี ดี ครับมาพร้อมกับระบบกันน้ำลึกได้ถึง สิบ เมตร นาน สามสิบ นาทีครับคุณผู้ชมกับระบบกันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า ครับนอกจากนั้นครับหมดปัญหาการเกิดไฟรั่วปัญหาการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรไปได้เลยครับบอกได้เลยนะครับว่าติดตั้งง่ายไม่ต้องจ่ายค่าไฟ ลดอุบัติเหตุได้อีกต่างหากครับคุณผู้ชม Solar Light นอกจากจะช่วยในการประหยัดไฟนะครับวัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ยก็ทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส ครับซึ่งเป็นวัสดุที่สามารถทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ องศาเลยทีเดียวครับและมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากกว่าพลาสติกทั่วไปเป็น สาม เท่าตามท้องตลาดอีกด้วยครับ และที่สำคัญครับ Solar Light ครับสามารถให้ความสว่างได้ยาวนานถึง แปดถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวครับพูดกันให้เห็นภาพนะครับคุณผู้ชม หนึ่ง วันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ Solar Light ทำงาน สิบสอง ชั่วโมงครับนั่นก็คือทำงานตั้งแต่พระอาทิตย์ตกยันพระอาทิตย์ขึ้นครับ เรามาดูความประหยัดไฟของ Solar Light แอล อี ดี กันดีกว่าครับคุณผู้ชม Solar Light แอล อี ดี หนึ่ง ตัวสามารถประหยัดไฟให้คุณได้ถึง สามร้อย บาทต่อหนึ่งเดือนครับเท่ากับว่า หนึ่ง ปีคุณสามารถประหยัดไฟและมีเงินเก็บได้ถึง สามพันหกร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีครับ แต่สำหรับวันนี้ครับ พี พี Shopping ให้คุณไปถึง สอง ตัวครับคุณผู้ชม เท่ากับว่าตอนนี้คุณสามารถประหยัดไฟให้กับบ้านคุณได้ถึง หกร้อย บาทต่อ หนึ่ง เดือนครับ เท่ากับปีปีหนึ่งคุณจะมีเงินเหลือเก็บถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อปีครับ หากคุณผู้ชมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่สามารถปกป้องและป้องกัน คุณและคนที่คุณรักจากอันตรายจากความมืดได้นะครับ อย่าตัดสินใจนานครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าร้อย เซตเท่านั้นครับ โทรหาเราด่วนครับ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ สี่ เก้า สอง แปด ครับ เพราะว่าหากท่านใดนะครับที่โทรเข้ามาเป็น ยี่สิบเก้า สายแรกภายในรายการนี้ครับ คุณจะได้รับไปเลยฟรีๆครับ Solar Light หนึ่งร้อย แอล อี ดี ไปแบบฟรีๆอีก สอง ดวงด้วยกันครับคุณผู้ชม และทั้งหมดนี้ครับคุณจะได้เป็นเจ้าของในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม จากทั้งหมดนะครับที่คุณจะต้องจ่าย ส สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทครับ โทรด่วนเลยครับ ศูนย์หกสอง ครับ สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด ครับ โทรก่อนคุ้มก่อนครับ โทรก่อนประหยัดกว่าครับคุณผู้ชม
จำกัด ห้าร้อย เซตสุดท้ายเท่านั้น ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาเป็น ยี่สิบเก้า สายภายในรายการ รับเพิ่มไปเลย โซล่าไลท์ หนึ่งร้อย แอล อี ดี ไปเลยอีก สอง ตัวแบบฟรีๆ ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สี่ สั่งซื้อวันนี้ใช้ไฟฟ้าฟรีตลอดชีพ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรก่อนประหยัดก่อน ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด โทรก่อนปลอดภัยกว่า ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด พี พี Shopping ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย
เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ผมขอสรุปสิ่งที่คุณจะได้รับและประโยชน์ที่คุณจะได้จาก Solar Light แอล อี ดี ดวงนี้ครับ หนึ่งครับ คุณจะไม่ต้องเสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียวอีกต่อไปครับ สองครับ คุณจะได้แสงสว่างอันเจิดจ้ารอบบ้านของคุณครับ สาม ช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดจากความมืดครับ สี่ครับ ช่วยในการมองเห็นในยามค่ำคืนครับ ห้าครับ ช่วยลดการเกิดอัคคีภัยหรือว่าการเกิดไฟไหม้ และ พี พี Shopping ครับ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทั่วประเทศครับ
จำกัด ห้าร้อย เซตสุดท้ายเท่านั้น ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาเป็น ยี่สิบเก้า สายภายในรายการ รับเพิ่มไปเลย โซล่าไลท์ หนึ่งร้อย แอล อี ดี ไปเลยอีก สอง ตัวแบบฟรีๆ ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สี่ สั่งซื้อวันนี้ใช้ไฟฟ้าฟรีตลอดชีพ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรก่อนประหยัดก่อน ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด โทรก่อนปลอดภัยกว่า ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ สี่เก้าสองแปด พี พี Shopping ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย
ปกติค่าไฟที่บ้านแพงมากเลยค่ะ เพราะต้องเปิดไฟไว้ทั้งคืน พอได้มาเจอไฟโซล่าไลท์ตัวนี้นะคะ คือการติดตั้งก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก ไฟก็สว่างเหมือนไฟบ้านทั่วไปเลยค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
ดีจริงค่ะ ดีจริงค่ะ เยี่ยม